สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters AllStar อ่าก็มีน้องๆอ่าขอมานะครับว่าเออพี่ครับช่วยแนะนำวิธีหาเพชรสำหรับมือใหม่ให้หน่อย ได้ครับไม่มีปัญหา อ่าอันตรงนี้เราจะมาเลือกตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันมีแบบสอง ยังไงอ่ะเป็นสองแบบนะ คือการหารูบี้เกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็หาหนาบี้แบบเกี่ยวกับพวกเซฟ fighter นะ อ่าก็เปรียบว่ามีอยู่แล้วใน fighter อ่ะประมาณเนี้ย งั้นเราก็มาหาที่เกี่ยวกับพวกกิจกรรมก่อนเลยนะ อ่าฮะ กิจกรรมนี้อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆต้องทำก็คือว่าทำ quest รายวันแล้วก็รายอาทิตย์นะ เนี่ย <coughs> อ่าเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่สบายอยู่ก็อาจจะขัดหูขัดตานะ <laughs> ก็ขออภัยอภัยไปแล้วกัน ก็ขั้นแรกก็เป็นพวกรายวันนะ quest รายวัน มันจะได้ประมาณอ่าต่อวันนะก็ประมาณ อืมร้อยห้าสิบ ruby นะ อ่าเนี่ย มาร้อยห้าสิบ ruby นะนี่ห้าสิบแล้วก็นี่หนึ่งร้อยนะ อ่าก็ตามง่ายๆนะของเขาไม่มีอะไรยากหรอก quest ตรงเนี้ยอืม ก็ปกติเล่นนู่นเล่นนี่ไปนะตามที่เขาบอกเป็นภาษาไทยเล่นง่ายนะเอออย่าคิดอะไรมากเลย อันนี้ก็ quest รายอาทิตย์นะอ่าฮะ อันนี้ได้ประมาณเอ่อรู้สึกว่าจะประมาณ สี่ร้อยนะต่ออาทิตย์เนี่ยหนึ่งร้อยแล้วก็ได้มาสามร้อย ก็ปกติตาม quest ที่เขาบอกนะเนี่ยเคลียร์ อ่า the mission นะสำเร็จห้าครั้งก็ สุ่ม ultimate fighter สิบครั้งแล้วก็สุ่ม fighter เจ็ดครั้งสุ่มการ์ดเจ็ดครั้งพวกเนี้ยมันไม่ยากหรอกทำได้ ทำได้ง่ายนะ แล้วก็มาที่ผลงานตรงเนี้ย เนี่ยบรรลุลงบรรลุ rank นะก็ได้ทีละห้าร้อยก็ได้อีกแปดสิบนะสลับกันบรรลุ rank นะ อ่าผมอยู่ rank ไหนนะตอนนี้เดี๋ยวดูก่อน รู้สึกว่าสี่สี่หรือเปล่า อ่าสี่ร้อยสิบสี่นะอ่า rank ผมก็จะขึ้นอีกก็ได้อีกห้าร้อยนะ หน้าสามหมื่นพอดีแหละเออเนี่ยผลงาน มันจะมีบอกไว้นะหมดเลยว่าเล่น story พวกเนี้ยได้กี่ ruby เท่าไหร่ปลุกพลัง fighter กี่ตัวได้เท่าไหร่เนี่ย มาดูได้นะแล้วก็ทำตามที่เขาไว้เล่นนะอันนี้ไม่ยากหรอกแต่ว่าที่ผมทำไปแล้วก็เยอะนะเห็นไหมเนี่ยเคลียร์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  ก็ quest มันมีอยู่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด quest นะผมเคลียร์ไปห้าร้อยสามสิบสาม quest อ่ะเออ อ่านี่ก็พอเข้าใจนะไม่ยากก็มาอ่านกันดู แล้วก็ตรงเนี้ย มันจะมีเกี่ยวกับการต่อสู้นี่ไง ไอ เขาเรียกว่าบทแห่งการต่อสู้อ่ะ เนี่ยก็ไปเล่นเล่นเล่นพอเคลียร์ปุ๊บชั้นที่ห้าใช่ไหม ชั้นที่ห้าเราก็รับหนึ่งร้อย ruby นะ ทุกๆวัน ก็ดีว่าได้วันละสองร้อยห้าสิบเป็นอย่างต่ำนะเออเป็นอย่างต่ำเลย ก็น่าจะได้อยู่ถ้าเล่นทุกวันทุกวันนะ อ่าผมก็ใกล้จะสามหมื่นได้ไง อ่าตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะแล้วก็มาดูที่ด่าน dungeon ต่างๆนะที่ว่ามันให้สำหรับการรูบี้อ่ะให้ใช้รูบี้ได้ อ่าผมจะเรียงเลยนะอ่ามาที่กิจกรรมพวกนี้ พัฒนานะ dungeon พัฒนา อันนี้ใครๆก็หลายก็น่าเข้าใจนะ แต่ว่า dungeon ไหนที่ว่าเล่นได้รูบี้นะแต่ผมจะมาดูรูบี้ที่ว่าได้เยอะที่สุดสำหรับ dungeon นี้นะผมแนะนำตรงนี้นะ อ่าเนี่ยสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่อ่ะ ที่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะแต่ก็เคลียร์พลัง สามารถที่ว่ามีตัวเสียธาตุเสียสีที่มีพลังที่เขากำหนดไว้อ่ะ คือเราคิดดูดิเราได้สามอ่าสามร้อยต่อด่านใช่ไหม สามร้อยสามร้อย ก็ลองสามร้อยไปคูณสามสามนะก็ได้ประมาณ สามพันนะเออประมาณสามพัน อ่านี่ไม่รวมห้าธาตุนะที่เขามีอ่ะเออ ก็เล่นได้วันละสามครั้งเถอะนะมันจำกัดจำนวนครั้งหน่อย เล่นได้ประมาณเนี้ยสามครั้งต่อวัน แต่ส่วนผมผมเล่นครบแล้วไงก็เลยสามารถเคลียร์ได้ อันนี้กวาดล้างเคลียร์นี่ไม่ได้รูบี้นะ ไหนไม่พอเหรอ มา อ่า อันนี้กวาดล้างไม่ได้รูบี้นะ อ่า อันนี้ได้เยอะสุดนะด่านอื่นก็เป็นพวกแบบว่า quest เนี่ยได้ห้า ห้า ruby เจ็ด ruby พวกเนี้ยสูงสุดก็ประมาณแปด ruby นะแล้วแต่ว่ามันอันดับเท่าไหร่เท่าไหร่นะมันจะแยกแยกกันอยู่ แล้วก็มีกวาดล้างตรงนี้ก็ได้ ครั้งแรกก็เหมือนกันนะพวกนี้มันแบบว่า แต้มเริ่มแรกอ่ะเออ ไหนไหมยี่สิบหกยี่สิบหกประมาณเนี้ย มาเคลียร์กันได้นะ ผมไปอย่างไวนะ อย่างไวเลย อันจุตินี้ไม่มีอะไรมากนะก็เหมือนเดิม quest พวกนี้ได้ครั้งละยี่สิบยี่สิบสำหรับการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่จะเริ่มเล่นใหม่ก็ได้รูบี้ประมาณนี้นะ นี่ไปไวๆนะ กด dungeon นี้จะได้เยอะหน่อย อ่าอันนี้ก็ได้ด้วย แต่ผมยังไม่ได้มาเล่นเลย เนี่ยพวกนี้จะมาแบบว่าเป็นกิจกรรมนะ ให้เราสู้เราเล่นอืม แล้วก็อันนี้ก็ได้รูบี้เหมือนกัน อ่าผมผมเพิ่งเคลียร์ไป อันนี้ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ผมสู้ไม่ได้หรอกผมไม่รีบนะ เออไม่รีบเพราะว่าผมจะรอช่วงโคลัมโบนี่ได้ห้าร้อยนะ ได้ห้าร้อยห้าร้อยรูบี้ รอช่วงโคลัมโบจริงๆที่ว่าอาจจะรูบี้ไม่พออะไรประมาณนี้ผมเลยว่าเออเหลืออีกห้าร้อยก็มาตีนะ อ่าประมาณเนี้ย ส่วนด่านนี้นะอันนี้มันจะรีทุกๆอาทิตย์นะ อ่ารีใหม่ทุกอาทิตย์ ใครที่ว่าตีเรียบร้อยแล้วก็คือว่าสามารถกวาดล้างได้ทุกอาทิตย์นะแล้วก็ได้รูบี้มา อ่าประมาณเท่าไหร่ เนี่ยสิบนะประมาณสิบก็เคลียร์สามครั้งก็สามสิบ อ๋อห้าสิบห้าสิบอ๋อ อ่าได้ร้อยห้าสิบอืม อ่าร้อยห้าสิบนะ ก็มีทั้งหมดสามด่านนะเคลียร์ อ่าก็ สามครั้ง ห้าสิบ อ่าเดี๋ยวผมเคลียร์หมดก่อน อันนี้ไม่ยากนะ อ่าสามหมื่นแล้วพี่ผม อ่าอันนี้ได้สามหมื่นแล้วนะ ก็มันรีทุกอาทิตย์นะสำหรับตามกิจกรรมนี้นะ อันนี้ก็เข้าใจกัน ส่วนรีเลย์เรนเจนนะก็คือว่าเนี่ยมันแรกๆถ้าว่าตีเขาชนะอ่ะ มันจะได้ประมาณประมาณ สามพันหกร้อย นะเออถ้าจะไม่ผิด สามพันหกร้อย อ่ามันมีประมาณห้าหกธาตุนะสำหรับตัวนี้จะรีทุกๆทุกๆแต่ก็กำหนดนะผมจำไม่ได้ว่าเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นอะไรประมาณไหนนะน่าจะอาทิตย์นี่แหละอาทิตย์ละตัวอาทิตย์ละตัวรีมานะ อืม นี่เดี๋ยวค่อยไปตี้มันไม่ต้องรีบ ได้ครั้งเดียวนะเออลืมบอกได้ครั้งเดียว แล้วก็อันนี้ time attack นะ เนี่ย อันนี้ผมได้อ๋อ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 ตกลง ยังไม่ตีเลย อืมก็มาตีกันได้นะก็เก็บได้ทุกวันอันเนี้ย ได้ทุกวัน อ่าประมาณเนี้ย โอเค ส่วนอย่างนี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหม บทในการต่อสู้ อื่นก็ไม่มีเลยนะ โซเฟสโซเควสก็ อ่าตามแต่ตัวละครนะไปเล่น
ありがたくいただくわ。
อ่ามันจะบอกว่าเล่นได้ครั้งละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ต้องตีนะถ้าได้แล้วจะได้ครั้งเดียวต่อละตัวละครนะ แต่ละตัวละครได้แค่ครั้งเดียวนะ อ่าตีไปถึง X Face เลย โอเคนี่น่าจะพอแล้ว แล้วก็ไปส่วนอ่า story นะ story มันมีสามด่านนะอันนี้เป็นกิจกรรมที่บวกมาใหม่นะ ต้องอยู่ช่วงกิจกรรมของเขานะ บ่วงที่ตัดไม่ขาดอ่า ส่วน story มันมีให้เลือกนะระดับเนี่ยมีถึงทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าระดับนะอันนี้ยังไม่เปิดก็ต้องรอเขาเปิดเนาะ อ่าก็ไม่มีอะไรมากครับ จะให้เราบอกชื่อตัวละครไหนเก่งมากดีมาก อะไรแต่ละด่านก็จะได้รูบี้นะอ่าประมาณเนี้ย อืม หกหกสองได้มาสิบแปดนะสิบแปด แปดรูบี้ ด่านนี้ก็ได้เยอะหน่อยสามสิบ สามสิบ ห้าสิบก็ประมาณหนึ่งร้อยนะสับมือใหม่ที่ว่ายังไม่เคลียร์นะก็มาเคลียร์กันได้นะ อ่าก็ประมาณนี้เด้อ อ่าส่วนประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากส่วน Epic Quest นะอ่าก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เล่น อ่าได้ได้วันละร้อยนะ
許される
เนี่ยด่านละร้อย
思わない。
ด่าน อ่าบทที่หนึ่งกับบทที่สามนะจะได้ เนี่ยกด อี เอ็กซ์ เนี่ย จะได้ หนึ่งร้อยนะ ได้เยอะทุกวันถ้าเล่นทุกวันนะวงเล็บถ้าเล่นทุกวันจะได้เยอะอยู่ ก็มีตรงไหนอีกเอ่ย battle อ่า battle นี้ก็แบบ พี วี พี นะ ไอ้สงครามเบ็ดเสร็จนี้ได้ประมาณพันสองนะ ที่ผมได้อ่ะผมแบบ diamond แล้วไง platinum platinum เออก็ได้ได้ประมาณพันสอง ruby นะ ต่ออาทิตย์นะต่ออาทิตย์มันจะรีทุกๆอ่าวันวันจันทร์จะ อ่าประมาณว่าหมดเทียมวันจันทร์นะก็ละรีใหม่ก็รับของรางวัลนะ ส่วนอีกอันนึงก็สงครามลีกนะ อันนี้ผมติดอ่าแปดร้อยระดับที่แปดร้อยนะ ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็อยู่ดับโค้ดก็ได้ประมาณร้อยกว่านะร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบประมาณเนี้ยจำไม่ได้เนี่ยไม่แน่ใจประมาณเนี้ย ก็น่าจะได้เยอะอยู่ได้ประมาณก็เกือบ สองพัน อ่ะเกือบ สองพัน บวกนู่นบวกนี่นะก็วันที่ได้รูบี้เยอะที่สุดสำหรับผมก็คิดว่าวันจันทร์นะ วันจันทร์จะได้รูบี้เยอะที่สุดแล้วเออ ทับแต่ละด่าน โอเค นี่ผมไปรับยังรูบี้ รับหมดแล้วเออรับหมดแล้วโอเคครับ ส่วนรูบี้อีกทางหนึ่งที่ได้จากตัวละครนะผมพาไปดูก่อน มันจะได้จาก มันจะได้จากไอกิจกรรมนี่ไง
グドン。
อ่าค่าความสนิทอ่ะอ่าอันนี้เดี๋ยวตัวนี้อาคุมะผมมีแล้วไง ลองหาตัวที่ผมยังไม่ได้ให้ก็เลยมีบ้างมีบ้างไหม ตัวที่ผมไม่สนิทอ่ะ <laughs> พูดยาก อ่าพวกนี้อะไรยัง อ่าอ้าวมันให้หมดแล้วนี่หว่าเอาลองดูก็ได้มา เนี่ยมันจะดึงเลเวลเก้านะ ก็แนะนำไม่อัพไปถึงเลเวลสิบนะสำหรับพวกไอ้ความสนิทนะ ถ้าว่ามีของครบก็สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าก็ได้อัพไปเลย ก็ได้หนึ่งเอ๊ะสิบ สิบยี่สิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ ห้าสิบรูบี้ห้าสิบรูบี้ต่อตัวละครนะก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับตัวละครนะแต่ถ้าว่าให้ไปแล้วก็ให้ได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวละครนะอืมอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนะอ่าฮะ โอเคผมจะลองให้ดูสักนิดหน่อยนะ อ่าอันสัก นี่พอที่เหนียวสิบ
俺に近づくな。
อ่าไม่มีอะไรยากนะอันเนี้ย
この拳は危ないんだぜ。
ครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม จบนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย